ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านของอวนนะคะ วันนี้ค่ะอวนอยู่ที่บ้านค่ะ เพราะว่าวันนี้อวนจะมารีวิวการตกแต่งบ้านแนว Tropical glam นะคะ ก่อนที่อวนจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าองค์ประกอบของการตกแต่งแนว Tropical glam เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ โดยอวนขออธิบายก่อนว่า Tropical glam เนี่ยมันแปลว่าอะไรนะคะ Tropical ก็คือแปลว่าเขตร้อนชื้นนะคะ แล้วก็ glam ก็คือความหรูหรา ก็พอมารวมกันนะคะ มันก็จะแปลว่าการตกแต่งแนวเขตร้อนชื้นที่มีความหรูหรานะคะ ทีนี้คือแปลตรงตัวมันก็อาจจะดูยากไปนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้เข้าใจง่าย ๆ คือการตกแต่งบ้านที่เราเน้นเอาต้นไม้มาตกแต่งเป็นหลักนะคะ และที่สำคัญก็คือต้นไม้เหล่านั้นเนี่ยจะต้องเป็นต้นไม้ที่ปลูกในเขตร้อนชื้นด้วยนะคะ อันนี้ก็คือหัวใจของการตกแต่งแนว tropical นั่นเองก็คือต้นไม้สำคัญที่สุดค่ะ ส่วน glam นะคะก็คือความหรูหราเนี่ยก็คือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ prop ต่างๆ ที่เราเอามาตกแต่งบ้านเนี่ยนะคะจะต้อง มีความ luxury นะคะ เมื่อมาอยู่รวมกันแล้วนะคะ เราก็จะได้สไตล์ที่เป็น tropical แล้วก็มีความหรูหราค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวอวนจะพาชมนะคะว่าเฟอร์นิเจอร์บ้านอวนนะคะอวนได้มาจากไหน แล้วทำไมแนวนี้ถึงเรียกว่าเป็น luxury นะคะ ทุกคนจะได้เห็นว่าการเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่จะเอามาตกแต่งแนวนี้เนี่ยมันจะต้องมีปัจจัยอะไรบ้างโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อยากให้เห็นก่อนว่าอย่างที่อวนบอกไปนะคะว่า tropical เนี่ยหลักของการแต่งแนวนี้เนี่ยเราจะต้องเน้นในเรื่องของต้นไม้นะคะ ดังนั้นเนี่ยต้นไม้ที่เราเอามาใช้ตกแต่งนะคะ จะต้องเป็นต้นไม้ในเขตร้อนชื้นเท่านั้นต้นไม้เมืองหนาวนี่ไม่ได้เลยนะ ซึ่งต้นไม้ที่อวนจะแนะนำให้ทุกคนเอามาตกแต่งแนวนี้นะคะ ก็จะมีต้นนี้เลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นกล้วยพัดนะคะ ต้นกล้วยพัดเนี่ยเป็นต้นที่สามารถปลูกในบ้านได้ เพราะเขาไม่ชอบแดดเขาสามารถอยู่ได้ในแดดรำไรแล้วก็แดดคือหรืออาจจะไม่มีแดดก็ยังอยู่ได้นะคะเขาอยู่กลางแจ้งเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้นะคะ เพราะเขาไม่ชอบแดดนั่นเอง แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นกล้วยพัดนะคะอวนก็ เอาไว้เป็นข้างๆทีวีเลยนะคะสองต้น มันดูเป็นแบบ statement ของบ้านนะคะอ๋อใช่อวนลืมบอกว่าการเลือกต้นไม้ที่จะเอามาตกแต่งเนี่ยคุณต้องดูด้วยว่าต้นไหนที่ชอบแดดไม่ชอบแดดนะคะ เพราะว่าถ้าเอาต้นที่เขาชอบแดดเอามาอยู่ในบ้านเนี่ยเขาก็จะตายไวแล้วก็ต้นนี้นะคะเรียกว่าต้นเศรษฐีวิลสันนะคะ เป็นต้นที่แบบ ร้านเก๋ๆบ้านคนเก๋ๆจะต้องมีนะคะ คือต้นนี้เนี่ยอ้วนเห็นว่าแต่ก่อนเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครที่จะนิยมเอามาใช้ตกแต่งมากนักนะคะ แต่พอแบบเหมือนพอหลังๆมาเนี้ยเริ่มเป็นที่รู้จักกันเยอะนะคะ ถ้าไปขาย เอ้ยถ้าเราไปซื้อตามร้านที่ขายต้นไม้เนี่ยต้นนี้ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึง แต่ว่าราคาก็ไม่แพงนะคะ อย่างต้นนี้อ้วนซื้อมาตอนเขามีอยู่ 2-3 ใบ ก็จะต้นละแค่ 700 บาท ตอนนี้โอเลี้ยงเขามา 3 ปีแล้วนะคะ 3 ปีเนี่ยก็ใบก็เต็มแล้วก็ร่วงไปเยอะแล้วนะคะ ต้นนี้จริงๆ ต้นนี้เนี่ยไม่ได้เป็นต้นเขตร้อนชื้นนะคะ แต่อนุโลมให้เอามาใช้ได้ เพราะว่าต้นนี้มันเป็นต้นไม้ที่มันดูแพงอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวที่เป็นความ glam ก็สามารถที่จะใช้ต้นนี้ได้ แล้วก็ตอนนี้นะคะอ้วนอยู่ในโซนนั่งทานข้าวนะคะ ก็จะมีต้นนี่ค่ะมอนสเตล่านะคะมอนสเตล่าของอ้วนก็ไม่ได้ต้นราคาหลักล้านนะคะ ต้นนี้ไม่กี่ร้อยบาทนะคะ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ recommend นะคะว่าถ้าบ้านแนว tropical ต้องมีต้นนี้ จริงๆ บ้านที่ไม่เป็น tropical ก็สามารถใช้ต้นนี้ได้เหมือนกัน เพราะว่าต้นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมนะคะ เพราะว่าเอามาตกแต่งบ้านแล้วบ้านมันดูเก๋นะคะ บ้านใครเก๋รับรองว่าต้องมีต้นนี้แน่นอนนะคะค่ะมากันที่ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่วันใช้ที่บ้านเนี่ยเป็นดอกไม้เทียม แต่ว่าเป็นดอกไม้เทียมที่เกรดดีที่สุดนะคะ ดังนั้นก็จะมีความเหมือนจริงมากนะคะสำหรับแนว tropical glam นะคะ ที่อ้วนอยากจะให้ทุกคนมีเป็นดอกไม้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้ Bird of Paradise เนี่ยเหมือนจริงมากนะคะ ส่วนดอกอื่นเนี่ยก็จริงๆเป็นไม่ได้เรียกว่าแนว tropical glam นะคะ แต่ว่าถ้าเกิด tropical glam เนี่ยจะต้องมีดอกนี้เลย Bird of Paradise นะคะ ดอกอื่นก็แค่ว่ามันดูสวยเฉยๆ แต่มันก็เข้ากับบ้านนะคะ แล้วก็ดอกไม้นะคะที่แนว tropical need มากๆนะคะ ก็คือนี่ค่ะดอกกล้วยไม้นะคะ ก็จะมีหลายประเภทนะคะ อันนี้เป็นดอกหน้าวัว ไม่ได้เกี่ยวกับ tropical แต่ว่าก็อนุโลมได้เพราะมันสวยนะคะ ดอกกล้วยไม้ที่วันใช้ก็เป็นดอกไม้เทียมเหมือนกัน แต่ก็เห็นไหมคะว่าเกรดมันดีมาก อย่างแขกที่มาที่บ้านเนี่ยก็จะแบบบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นของปลอมนะคะ บางคนแบบมาจับถึงจะรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าใครอยากรู้พิกัดของร้านนะคะ ที่เราจะซื้อดอกไม้เทียมที่เหมือนจริงมากๆก็ inbox มาได้นะคะไลน์หรือว่า LINE แอดถามมาก็ได้ใน LINE แอดนะคะ เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นจุดเด่นของคอนโดของอวนนะคะ ก็คือโซฟาตัวนี้เลยนะคะ โซฟาตัวนี้เนี่ยเป็นโซฟาที่อวนออกแบบเองนะคะ แล้วก็สั่งตัดขึ้นมา ถามว่าทำไมต้องเป็นสีเขียว เอ๊ะ เป็นเพราะว่า tropical หรือเปล่าถึงต้องเป็นสีเขียว จริงๆก็ไม่จำเป็นนะคะ อาจจะเป็นสีอื่นก็ได้ แต่ว่าอันนี้สีเขียวเนี่ยเป็นความชอบส่วนตัว แต่บางคนอาจจะแบบชอบสีอื่นๆ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ แต่ก็ต้องรู้ด้วยว่าสีที่เราเลือกมาใช้เนี่ยมันเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่นหรือเปล่านะคะ เนื้อผ้าค่ะเราพูดของเรื่องเนื้อผ้านะคะ เนื้อผ้าที่วันเลือกเอามาใช้ตัดโซฟาเนี่ยวันเลือกเนื้อผ้าที่เป็น velvet ก็คือกำมะหยี่ ซึ่งทำไมมันถึงเลือก velvet เพราะว่า มันมีความเงา มันมีความหรูหราอยู่นะคะ ในตัวมันเอง ถ้าเราตกแต่งบ้านแนวโมเดิร์นอันนั้นนะเราอาจจะเลือกใช้โซฟาหนัง หรือว่าอาจจะเป็นโซฟาที่เป็นผ้าฝ้ายเป็น cotton นะคะ แต่ว่าถ้าแนว Glam แนว luxury นะคะ velvet คือกำมะหยี่เนี่ยเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่ามันสื่อถึงความหรูหราได้ดีอ้วนก็เลยเลือกใช้กำมะหยี่สีเขียวนะคะเอามาตัดเป็นโซฟาแล้วก็มีการเดินกระดุมนะคะฝังกระดุมเพื่อทำให้ดูมี texture แล้วก็ดูมีลวดลาย มีความหรูหรามากขึ้นละกันนะคะแล้วก็จะมีการเดินหมุดนะคะเดินหมุดรอบๆโซฟาอันนี้ก็จะเพิ่มความหรูหราขึ้นมาเมื่อกี้พูดถึงโซฟา ตัวหลักไปแล้วเนาะที่เป็นโซฟาสีเขียวนะคะต่อมาก็คือโซฟาที่เป็นเรียกว่าลายตารางนะคะอันนี้เนี่ยมันเป็น trick ของอวนนิดนึงคืออวนอ่ะไม่อยากให้บ้านมันดูแบบ หรูหราแล้วก็เลี่ยนจนเกินไปอวนก็เลยเอาโซฟาที่เป็นลายตารางเนี่ยนะคะมาตัดนะคะบางคนแบบว่าเฮ้ย มันไม่ได้เข้าคือมันไม่ได้เข้าแต่พอมันตรงข้ามกันก็จริงแต่ว่าพอมันมาอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความลงตัวเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นโซฟาที่ มีความโมเดิร์นแต่ทีนี้เนี่ยขาของเขาเนี่ยก็จะมีความเป็น metal นะคะเป็นวัสดุที่เป็นสเตนเลสสีทองดังนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะเข้ากับโซฟาได้เพราะว่ามันก็อยู่ในคอนเซปต์ที่มีความหรูหราเหมือนกันนะคะอันนี้เป็น trick อีกอย่างหนึ่งนะคะการแต่งบ้านนะคะถ้าเราแต่งแนวไหนอ้วนเคยบอกไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะในเรื่องของที่อ้วนไปร้านไซงอนว่าการแต่งบ้านนะคะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเอาของทุกชิ้นให้มันเป็นแนวเดียวกันไปหมดเราสามารถที่จะ mix and match แล้วก็ผสมได้บ้างนะคะไม่ผิดนะคะแต่เราต้องมี sense ของการ mix and match นิดนึงนะคะว่ามันอยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นยังไงอย่างนี้เหมือนกันนะคะคือโอนเอาโซฟาที่มีความโมเดิร์นเนี่ยผสมลงไปด้วยนะคะให้มันไม่เลี่ยนจนเกินไปไม่ใช่ว่าบ้านมันจะแบบ tropical ไปทั้งหมดยังคงอยู่กันที่มุม living นะคะตัวนี้ก็คือเป็นคอนโซลทีวีนะคะ คอนโซลทีวีตัวนี้เนี่ยทำจากวัสดุที่เป็นไม้นะคะถามว่าทำไมอวนถึงเลือกอันนี้เพราะว่าอวนคิดว่าการตกแต่งแนว tropical เนี่ยนะคะเราจะต้องคำนึงถึงสัจจะวัสดุเป็นหลักคำว่าสัจจะวัสดุก็คือวัสดุที่มาจากธรรมชาติโดยที่ไม่มีการแปรรูปนะคะอันนี้คือเป็นไม้จริงนะคะเราไม่ได้ใช้ไม้ลามิเนต อะไรแบบนี้นะคะอวนก็เลือกคอนโซลทีวีที่ทำจากไม้แล้วก็มีการ ทำหน้าบานให้เห็น texture ของไม้นะคะที่มีความแตกต่างกันนะคะให้เห็นเป็นวัสดุจากธรรมชาติจริงๆไม่ได้มีการเอามาแปรรูปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยขับความเป็น tropical ออกมาแล้วอวนก็ไม่ได้เลือกคอนโซลทีวีที่มีความหรูหราอย่างที่อวนบอกไปนะคะถ้าทุกอย่างมันหรูหราโซฟาก็หรูนะคะโต๊ะกลางก็หรูทุกอย่างมันหรูมันก็จะเลี่ยนนะคะอวนก็เลยเอาคอนโซลทีวีที่มันดูมีความ rustic เข้ามา นะคะ เห็นไหมว่าความ rustic จะอยู่ที่ texture ของบานนะคะที่เป็นเนื้อไม้ที่แตกต่างกันที่มันดูแบบว่าไม่ได้มีการปรุงแต่งไม่ได้มีการแปรรูปใดๆ prop ที่สำคัญเลยนะคะของการตกแต่งบ้านเนี่ยอ้วนให้ความสำคัญกับเรื่องของโคมไฟมากๆ เพราะว่าบ้านมันก็จะดูมีเขาเรียกว่ามีมิติขึ้นมานะคะ มีเขาเรียกว่าเหมือนเรามีของที่วางอยู่บนพื้นปุ๊บเนี่ยแล้วถ้ามันมีของที่มันห้อยลงมาจากเพดานปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้บ้านของเราเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น มีเฟอร์นิเจอร์วางอยู่ตรงนั้นตรงนี้เพดานก็มีโคมไฟห้อยลงมา ซึ่งโคมไฟที่วันเอามาใช้ในแนว tropical เนี่ยนะเป็นโคมไฟที่เป็นเปลือกหอย นะคะ เป็นเปลือกหอยแต่เห็นไหมคะว่าความ glam ของเขาจะอยู่ตรงโครงของเขาที่เป็นสีทอง ถ้าเป็นเปลือกหอยเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ย เราไม่ได้ตกแต่งแนว coastal หรือแนวริมทะเลทำไมถึงใช้เปลือกหอยได้ เหตุผลคืออะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า tropical เนี่ยมันเป็นเขตร้อนชื้น ซึ่งจริงๆแล้วเขตร้อนชื้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะนึกถึงทะเลได้ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเราก็สามารถที่จะเอาวัสดุที่มาจากมีอารมณ์ทะเลมาตกแต่งในแนว tropical ได้เหมือนกันนะคะ จริงๆ 2 แนวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากนะคะ แนว tropical กับแนว coastal เนี่ยเรามาที่โคมไฟอันนี้นะคะ เป็นโคมไฟที่วันแบบ proudly present มาก เป็นลูกรักของวันเลย เป็นโคมไฟที่ข้างในนะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวมันจะแหวกให้ดู ข้างในเนี่ยเป็นคริสตัลถูกล้อมรอบไปด้วยโซ่นะ มันก็จะมีความแบบเซ็กซี่เล็กน้อย บอกได้เลยว่าเป็นแนว luxury เน้นๆนะคะอวนเอาเขามาตั้งตรงนี้เนี่ย เพราะว่าอยากจะให้เป็น statement เป็น statement ของคำว่า luxury ของบ้านนะคะ เพราะว่าสมมติลองคิดตามนะ ตอนนี้prop เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่บ้านเนี่ยมีความหรูหราละก็คือโซฟาตัวนี้เนาะ นอกนั้น ยังไม่มีอะไรที่เป็นหรูหราเลยนะคะ อย่างโคมไฟตัวนี้ก็มีเป็นอารมณ์ทะเล คอนโซลทีวีก็มีความ rustic เนาะ แล้วก็ single sofa single chair ก็เป็นมีความโมเดิร์นอ้วนก็เลยอยากจะให้โคมไฟตัวนี้เนี่ยเป็น statement ของคำว่า luxury นะคะ เดินเข้ามาแล้วมัน glam อะนึกออกไหมถ้าไม่มีโคมไฟตัวนี้เนี่ยอาจจะพูดไม่ได้เต็มปากว่าเออบ้านเราเป็นแนว tropical glam แต่โคมไฟตัวนี้ปุ๊บจบเลยนะคะ เห็นไหมว่าตัวนี้มันบ่งบอกถึงความหรูหราและความ glam ได้ดีมากๆนะคะ เพราะว่าเขาทำจากคริสตัลนั่นเองนะคริสตัลเนี่ยเป็นที่รู้กันโดยสากลอยู่แล้วว่าอะไรที่มันมีความหรูหราเป็นความ luxury นะคะ ก็คริสตัลต้องเป็นหนึ่งใน element อันนั้นแน่ๆนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นโคมไฟอีกจุดหนึ่งที่อยู่ตรงมุมทานข้าวนะคะ บางคนอาจจะมองว่ามุมทานข้าวเนี่ยจะต้องเป็นโคมไฟที่หรูหรา แต่อวนคิดว่าพอถ้าเราใช้แบบนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่เดาได้เกินไปอวนก็เลือกใช้โคมไฟที่เป็นดีไซน์เหมือน chandelier แต่ว่าทำจากลูกปัดไม้แล้วก็เป็นวัสดุจากธรรมชาตินะคะ เพื่อเอามา break feel ความหรูหราออกไป เพื่อ balance ระหว่างความ tropical กับความ luxury นั่นเองค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์อีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นโต๊ะทานข้าวแล้วก็เก้าอี้ทานข้าวนะคะ โต๊ะทานข้าวเนี่ยอันนี้นะคะทำมาจากไม้หมอนรถไฟนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยได้เอาจุดด้อยมาเป็นจุดเด่นนะคะ ไม้หมอนรถไฟเนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนจะไม่มีค่า แต่พอเอามาทำเป็นโต๊ะทานข้าวเอามาต่อกันนะคะ มันก็ดูเป็นผลงานชิ้นหนึ่งขึ้นมานะคะ พวกรูๆต่างๆเนี้ยนะคะ จากที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันคือความผิดพลาดมันคือ defect แต่พอเอามาเป็นงาน art อะนะคะอ้นขอเรียกว่างาน art ละกัน มันก็กลายเป็น ข้อดีขึ้นมานะคะ ดูเป็นดีไซน์นะคะ ซึ่งอ้วนเลือกชิ้นนี้เพราะว่า อ้วนชอบในความดิบๆของมันนะคะ ชอบที่ว่าไม้มันไม่ได้เรียบไปทุกแผ่น มันดูแบบมีความเป็นธรรมชาตินะคะ พอเข้ามาปุ๊บมัน ทำให้ความรู้สึกของการอยู่บ้านของเราเนี่ย เรานั่งทานข้าวอยู่ตรงนี้มันดูกลมกลืนไปกับธรรมชาติ มันมีความผ่อนคลายไม่ได้แบบเป็นโต๊ะทานข้าวที่หรูหรานั่งแล้วเกร็งๆแบบนั้นนะคะ แล้วก็ เก้าอี้ค่ะนะคะ เก้าอี้เนี่ยอ้วนเลือกแบบวินเทจมาเลยนะคะ เห็นไหมว่าลวดลายของพนักพิงอะค่ะ มันจะมีความ เขาเรียกว่าเอิงเอย <laughs> ความเอิงเอยนะคะ เป็นความแบบมีลวดลายแกะสลักว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ ซึ่ง ถามว่ามันคือแนวอะไรหรอ มันก็คือแนววินเทจนะคะ แต่ว่ามันสามารถที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นวินเทจที่มีความ luxury นะคะเก้าอี้ตัวนี้จริงๆก็สามารถไปอยู่ในแนว วินเทจ English Cottage ได้นะคะ แต่ว่าเอามาอยู่ในแนวนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าอวนเอามาแค่ชิ้นเดียวนึกออกไหม คือถ้าสมมติว่าอวนเอาแบบทุกอย่างที่วินเทจมาอยู่มากเกินกว่า1ชิ้นอ่ะ อันนี้ผิดธีมละ เพราะว่า แนว tropical glam ก็จะถูกลดเลือนหายไป จะถูกกลืนลงไป แต่อวนเลือกแค่ชิ้นเดียว ค่ะ ทั้งหมดที่อวนพาชมบ้านนะคะ ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆจากอวน ในการตกแต่งแนว tropical glam นะคะ ถ้าใครที่ชอบแนว tropical ก็สามารถเอา trick ต่างๆไปใช้ได้ อย่างที่บอกนะคะ แนวนี้เนี่ย ถ้าคุณชอบ contem คุณก็สามารถเอา tropical มาผสมกับ contem ได้ ผสมกับ vintage ได้ ผสมกันได้หลายๆแนวนะคะ แล้วก็ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะอ้นก็ได้อธิบายไปแล้วว่าเหตุผลและที่มาที่ไปของมันเป็นยังไง แต่ว่าถ้าใครอยากรู้พิกัดนะคะ ร้านเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่อ้นซื้อมานะคะ หรือที่อ้นสั่งทำเนี่ยสามารถ inbox มาถามอ้นได้นะคะ ถ้าอยากตกแต่งแนวนี้อ้นรับรองว่าอ้นบอกทุกอย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะถ้ามีคำถามนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ สามารถไลน์มาได้ที่ Line @wayastyle หรือ inbox มาได้เลยค่ะ